เสียงใครวะเนี่ย
กล้ามใหญ่ๆอุ้ย
ใครมาเปิดโคโยตี้อยู่ในวัด
น่าจับอ่ะน่าจูบอุ้ยน่ารูปน่าดมอุ้ยน่าอมตรงนั้นให้มีอ้าวมีตาก็เป็นกลมๆแถมมีขนตรงนั้นยุบยิบอ่ะแหมปากก็มีอันเดียวแถมยังเที่ยวพ่นพิษไปทั่วพอยั่วก็ทำหัวโตแหมพอโมโหก็ทำหงุดหงิดอ่ะหนูเลยเอามือสะกิดเพราะอยากจะรู้มันคืออะไร
ไม่รู้สิ เฮ้ย ว้าว กระเจียวมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห นี่มึงขอโทษท่านผู้ชมเลยเนี่ย
ไหลสดปิว
ลูกเด็กเล็กแดงนั่งดูอยู่นะ
โอ้โห
ไหลสดปิวไปแล้วมั้งกูว่า
พูดเต็มปากเต็มคำ
ดอกกระเจี๊ยบมั้ง
อ๋อ
มึงไม่เห็นเลยไงพอต้มมันมันก็ต้องโตต้องบวมต้องบาน
มึงตะโกนฟังไม่ได้ยินนะสิ มันไม่ชัด
เครื่องเสียงเขาไม่น่านะสิมันอู้อู้ไงมันอู้ไง
เฮ้ย มึงไปดูที่ใครมาร้องเพลงวะนะ
อุ้ยตายค่ะคุณแม่คะ
ฮะ
มันจะมีใครไปได้แล้ว
มาหาผู้ชายทั้งที
ไปดูไปดูไปดูดิ
เดี๋ยวกูออกไปดูก่อน
คิดแล้วมันก็เขินนี่แม่เป็นผู้หญิงอะเนาะมาหาผู้ชายแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีใครว่าหรือเปล่าที่หาว่าเราเนี่ยนะอยากมีผัวจะตัวสั่นไม่ค่ะแม่ไม่เลยค่ะบางครั้งหนูก็รู้สึกได้ว่าหนูเนี่ยก็มีอย่างอายอยู่บ้างแต่ว่าสมัยนี้แล้วเนาะแม่เนาะถ้าเกิดว่าฉันมัวอายอยู่แต่แบบนี้ฉันคงไม่มีคู่กับเขาแน่นอนคิดมาคิดไปแล้วเฮ้ย
มีอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งคณะนะ ไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวได้ลูกชายพ่อ ปีใหม่แล้วยังไม่เคยเจออะไรกับใครเขาเลย
เฮ้ย
หลายปีแล้วกูอะ
เฮ้ยตายแล้ว
ยังไม่ตายจ้ะเดี๋ยวอีแป้ง
ฮะ
คุยกันแต่เราเลยนะ
ว่า
มึงรีบใช่ไหมวันนี้ถามจริง
อ้าวมึงดูสิใช้กูร้องเพลงสี่ห้าเพลงขนาดนั้นกูจะทำอะไรทันล่ะ
เออ มึงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะแป้ง
ทำไมยังไงอะ
กูอยากจะรู้จริงมึงนี่มันพวกนางลิเกที่หน้าผากหลอกลวงหรือเปล่า
ทำไมอะพี่
เขาบอกนางลิเกนะถ้าหน้าผากใหญ่เนี่ยอบจมะจะใหญ่ใช่ไหม
ว้าย
มึงนี่หลอกลวงหรือเปล่า
แสดงว่าพี่เนี่ยไม่เคยเห็นแน่พี่ดูจากชุดพี่ดูจากชุดในขณะไอ้นี่ปิดแม่ยังมองลอดมายังเห็นเลยนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นแล้วสิ ฮะ แม่แม่มองสูงๆนะถ้าแม่มองต่ำๆแม่จะไม่เห็นหน้าไอ้แป้งนะ
เออ เห็นอะไรอะพี่เฮ้ย
เห็น
มึงจะมาขำอะไรตอนนี้เรา
มาหาใครแล้วเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวสวยจังเลย
เอาพี่จ๋า ฉันแต่งตัวสวยไหม
แต่งตัวสวยแต่กี้
ไอ้พี่
ปีใหม่มึงนี่สวยผิดปกติเลยนะอีแป้ง
จริงเหรอฉันสวยมากเลยเหรอพี่
สวยมากเลย
ปากหวานที่พูดอะไรออกมาเนี่ย
ปากกระหวานกับแป้งคนที่มึงสวย
ขอนะฉันเป็นผู้หญิงเนี่ย
พี่ก็มีแป้งคนเดียวเลยมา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 
ไปไป
มาหาใคร
เอาพี่ที่ฉันมาหาใครล่ะฉันแต่งตัวสวยแบบนี้เนี่ยนะฉันก็ต้องมาหาแบบแม่
เออ เออ
เฮ้ย
อะไรวะ
กูไม่เคยมาอุอะไรนะ
อุตรดิตถ์
เอออุตรดิตถ์อุ้ย
เออ
กูติดมากเลย
ติดอะไรอ่ะ
ถ้ากูชอบคนอุตรดิตถ์
จริงเหรอ
ใช่มันต้องแบบมีอิตรดูดแน่ๆเลย
เอ๊ะเนี่ย มึงเน้นไปทางดูดซะแล้วอะ
<laughs>
มันเป็นยังไงอาการเป็นไงเมื่อกี้นี่มึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรเหมือนมีอะไรมาผลักหลังมีอะไรมาผลักหลัง
เฮ้ย
เออ
หลวงพ่อที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อุ้ยจริงเหรอคะแม่คะ
เขาบนเอาไว้อะไรเนี่ยเขาว่า
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
เขาได้หมดเลย
จริงเหรอ
มึงไหว้พระไหว้เจ้ามั่งเปล่าไอ้แป้ง
โอ้ยตายแล้วขอโทษค่ะ
มึงมาถึงเนี่ยมึงไปลำมึงไปลำเขาขาดไปเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะสิงั้น
เออทำเนื้อทำตัวเราไม่ระวังเออเออเปลี่ยนฝั่งไอ้แป้งมึงนี่
มึงเปลี่ยนฝั่งก่อนเปลี่ยนฝั่งก่อน เออ
เขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีมึงทำอะไร
เอออย่างนี้พี่ที่ฉันมานี่นะฉันเนี่ยอยากจะมาเจอ
เออเออเออ เออเออ
อยากมาเจอพี่พี่อะไรนะพี่
อะไร
พี่อะไรนะ
มึงชื่ออะไรนนท์มึงชื่ออะไร
ฮะ
พี่สุริยา
สุริยาเออ
สุริยา
เออฉันอยากเจอแต่มึงฉันเคย
สุริยา อีเหี้ยตอแหล ตอแหลถ้าลืมเรื่องไปแล้ว
อุ้ยตายแล้วไม่ค่อยดีเลยว่ะ
อะไรของมึงเนี่ยแป้ง
เออเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งมาหาพี่สุริยาอยากเจอพี่สุริยาฉันนี่อยากจะบอกว่าพี่
มหาสุริยาเออ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เป็นอะไรล่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เออเออเออ
หนูลูก นี่
นั่นน่ะ
อันนี้ นี่ หนูเอ้
ดึงดีๆเดี๋ยวก็กระจุกข้างบนรถหรอก
ย ใจเย็นๆหน่อยสิลูกรู้ว่าอยากกินพระเอกแต่เมื่อกี้นี่ไม่ใช่พระเอกนะลูกนะเมื่อกี้มันโจ๊กลูกไม่เอาลูกไม่เอาเนาะบ้านช่องมันก็ไม่มีอยู่ลูกเนาะไม่เอาลูกรถมันยังผ่อนอยู่เลยรอพี่นนท์ลูกรอพี่นนท์พี่นนท์มีรถหลายคันลูกนะมีบ้านหลังใหญ่ด้วยลูกอยากได้อะไรหนูก็จะได้นะลูกนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ไอ้นนท์มีรถหลายคัน มีบ้านหลังใหญ่
อ่า ใช่
มีหนี้ธนาคารอยู่สิบกว่าล้าน
เออ
รู้จริง
ยิ้มยิ้ม
ยังไงจ๊ะ
นี่มาหาลูกไอ้สุริยาเหรอ
ใช่
นี่จะบอกเหมือนกันว่าเฮ้
เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ใครผลักกูวะ
ไหว้พระไหว้เจ้ามั่งหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไหว้เลยมาถึงแต่จริงๆมาถึงยังไม่ได้ไหว้เลยเนี่ย
อ๋อ เออ
ไม่รู้แม่ครัวทำของใส่กูบ้างเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
มึงเลย เอาตายแล้ว
ใครผลักอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย
ยังไงล่ะ
เออไม่รู้สิแต่ว่าวันนี้ตั้งอกตั้งใจมาหาสุริยาใช่ไหมล่ะ
ใช่มาหาพี่สุริยา
ถ้ามาเจอสุริยาก็ต้องแวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
สงสัยกูจะกินขนมจีนโดนของเขาแล้วล่ะ แย่เลย
ยังไงของมึงเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
มาหาพี่สุมิพี่สุริยา
มาหาสุริยาเหรอไอ้สุริยาก็เฮ้
ใช่ เฮ้ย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 
เฮ้ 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 เฮ้
เฮ้ย
มึงอย่าก้มมาต่ำเดี๋ยวงัดตีหน้าแตก
อุ้ยแหมเท่านิ้วก้อยทำพูด
อีหนูลูกไอ้หนู ปล่อยเขาไปเถอะลูกนะเราเป็นโจ๊กก็ดีแล้วถึงเราจะเป็นโจ๊กเราก็มีไข่สองใบนะลูกนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยกูขี้เกียจไปแบกเวทีให้ตะปูด
เอ้ย แหมทำพูด
มหาสุริยาเหรอ
ใช่
แต่งตัวหล่อรออยู่ข้างในเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
เมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องชาย
จริงเหรอ
โรนัลโด
ฮะ
โรนัลโด
โรนัลโด
เออโรนัลโด
คือใครวะ
อ้าวไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เขารู้จักกันทั่วประเทศมึงไม่รู้จักโรนัลโด
ไม่รู้จักไม่ชอบดูบอล
นักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกไอ้กู
อ๋อกูไม่ชอบดูบอล
มึงชอบดูอะไรล่ะ
กูชอบแบบเออเล่นในร่มก้มแล้วแทง
แทง คิดดีไม่ได้เลยกูอะ
อย่างเงี้ย
อะไรวะ
แทงสนุก
มาหาสุริยา
มาหาพี่สุริยา
สวยหล่ออยู่ข้างในเลยจริง
จริงเหรอไปได้เลยนะ
ไปได้เลยเฮ้ย มึงก็ร้องเพลงเข้าไปสักหน่อยสิ
อุ้ยร้องเพลงอะไรพี่
เพลงเพราะๆเลย
เพลงอะไรวะ
เพลงเพราะๆเพลงหวานๆซึ้งๆเออหวานๆซึ้งๆ
หวานหวาน ซึ้งซึ้ง แม่ น้ำตาลก้อยแก้วเขาชิมเบื่อแล้วจึงถูกเขา ทิ้งขว้าง น้ำส้มน้ำหวาน
แล้ว
เฮลลูบอย
มันมันหวานอะไรขนาดนั้นแล้ว
อะไรของมึงล่ะ
เอาเพลงปลุกใจเดี๋ยวเพลงปลุกใจ
เพลงปลุกใจ
เพลงปลุกใจเข้าไป
นี่กูถามจริงมึงส่งอะไรมาเนี่ยถามกูยัง
เออแล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงจะเข้าไปเลยแล้วแต่มึงจะเข้าไปเลยเออเข้าไปเลย
ฮะ เข้าไปเลยเหรอ เฮ้ เฮ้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 
ต้องอย่างนั้น
เฮ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฮ่า
เออ
ฮ่าฮ่า
ฮิฮิ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮันนี่มาลูกาบอกฮันนี่มาลูกาบอกฮันนี่มาลูกาบอกกะบอกกะบอกกะบอก
เดี๋ยวหยุด ขอช้าช้าชัดชัดไอ้เก็ตไม่ต้องตี
โอ้โห
เออมันลองร้องอะไรวะ
เอาอะไร
เอางั้นเลย
ฮ่าฮ่า
จ้า นี่มันน่ากลัวนะจ๊ะ
ฮ่า
อ่ะ
ฮันนี่มันลูกกระบอกอันนี้มันลูกกระบอกอันนี้มันลูกกระบอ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 ก
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันคือกระปุกเกียร์
อ๋อแล้วไป
เออ ใช่กระปุกกระปุก
กระปุกเกียร์เวลาเวลาเวลาจะเข้าเกียร์รถมันต้องโยกต้องโยก
ใจคอไม่ดีเลย อย่าไปโยก
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวจุก
เออ
จังไร
พี่สุริยา